คนที่จะเอาชนะโชคชะตาได้และจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ คือผู้ที่สามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้ ในหนังสือศาสตร์สู่ความร่ำรวยแบบยั่งยืนของวอร์เรน ดี วัตเทิลได้กล่าวไว้ว่า กุญแจสำคัญก็คือการยึดมั่นในสิ่งที่ต้องการโดยไม่สนใจสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า มุ่งความสนใจไปในสิ่งที่คุณปรารถนา และอย่าสนใจในภาพที่ปรากฏอยู่ตรงกันข้าม พราวจะอธิบายความหมายนี้ให้ฟังนะคะ ในทุกๆสิ่งที่ปรากฏอยู่บนโลกที่เรามองเห็นได้ มักจะสร้างรูปแบบไว้ให้สอดคล้องกับผู้ที่พบเห็น เราจะหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้ก็คือเราจะไม่ยึดสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ความหมายก็คือลองสังเกตภาพของความยากจนดูนะคะ ซึ่งสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจะสร้างความสอดคล้องไว้ในความคิดของคุณ คุณจะเชื่อในสิ่งที่คุณมองเห็น แต่คุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่คุณต้องการ อย่างเช่น คนคนหนึ่งปรารถนาความร่ำรวย แต่ว่าสิ่งที่เขาพบเจออยู่ตรงหน้าคือชีวิตของเขาเนี่ยปัจจุบันเจอแต่ความยากจน เจอแต่ความขาดแคลน เจอแต่ความยากไร้ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้เขาเชื่อได้ว่าเขาสามารถเป็นคนที่ร่ำรวยได้ หรือแม้กระทั่งคนคนหนึ่งปรารถนาที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง มีสุขภาพที่สมบูรณ์ แต่ปัจจุบันเนี่ยชีวิตของเขาเจอแต่โรคภัยไข้เจ็บ ป่วยออดๆแอดๆ หรือว่าต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆ เป็นไปไม่ได้เลยว่าที่คนคนนี้จะเชื่อได้ว่าเขาจะสามารถมีสุขภาพที่แข็งแรง หรือว่ามีสุขภาพที่สมบูรณ์ได้ ซึ่งถ้าจะให้คนคนหนึ่งที่ป่วยอยู่หรือต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆ กลับมาเชื่อว่าตัวเองมีสุขภาพที่แข็งแรงหรือมีสุขภาพที่สมบูรณ์ หรือว่าคนคนหนึ่งที่อยู่กับความยากจนอยู่กับความขาดแคลน แต่จะทำให้เขา ลุกขึ้นมาเชื่อได้ว่าเขาสามารถร่ำรวยได้ จะต้องใช้ความคิดหรือความเชื่อที่มีพลังมากๆ ซึ่ง วอลเลต ดี วอเทิล ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าคนที่สามารถนำพลัง เหล่านี้มาใช้ได้ก็คือผู้ที่สามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้ และเมื่อไหร่ที่เราสามารถควบคุมความคิดตัวเองได้ เราจะเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้ และทำยังไงถึงจะสามารถทำให้ความคิดของเรามีพลังได้ เราต้องปฏิบัติให้เป็นนิสัย หรือว่าฝึกบ่อยๆ ทำซ้ำบ่อยๆ อย่างเช่น ถ้าเรารู้สึกถึงสุขภาพที่แข็งแรง เราต้องรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าเรามีสุขภาพที่แข็งแรง ถึงแม้ว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าหรือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าของเราก็คือปัจจุบันเราสุขภาพไม่แข็งแรง หรือว่าเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ เราต้องฝึกความรู้สึกหรือฝึกความคิดของเรานะคะ ให้รู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าเราสุขภาพแข็งแรง พูดกับตัวเองอยู่เสมอว่าฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันมีสุขภาพที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสุขภาพที่สมบูรณ์ พาวยกตัวอย่างเรื่องของพาวแล้วกันนะคะ เมื่อ2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งพราวคลำที่คอของพราวเจอก้อนเนื้อ ก้อนที่ใหญ่มาก จนพราวรู้สึกตกใจแล้วก็จิตตกนะคะ จิตตกไปเป็นอาทิตย์เลย พอเราไปหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราไปเจอข้อมูลว่าก้อนเนื้อที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยมีหลายสาเหตุมากเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พราวกลัวก็คือ เป็นก้อนเนื้อที่เป็นโรคร้าย พราวก็เลยใช้วิธีนะคะ พูดกับตัวเอง แล้วก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันสุขภาพแข็งแรง พูดกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าฉันแข็งแรงที่สุด แล้วก็จินตนาการ มันพยายามแบบนี้เป็นอาทิตย์ แต่การพยายามของพราวเนี่ยอยู่ภายใต้ความรู้สึกของความวิตกกังวลนะคะ มันทำให้ ความเชื่อที่เชื่อว่าเราสุขภาพแข็งแรงเนี่ยมันสั่นคลอน มันไม่เสถียรเรียกง่ายๆว่าไม่เสถียรละกันนะคะ ความเชื่อที่พราวเชื่อว่าสุขภาพฉันแข็งแรงอยู่ภายใต้ของความวิตกกังวล เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือความเชื่อของพราวหรือความคิดของพราวเนี่ยมันไม่เชื่อแบบ 100% หรือว่ามันเชื่อแบบ 100% ไม่สม่ำเสมอ ไม่ตลอดเวลา พราวเชื่อสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า มันยากมากเลยที่จะทำให้พราวเชื่อว่าพราวหายเป็นปกติ จนพราวทนไม่ไหวพราวต้องไปหาหมอ และที่สำคัญนะคะ หมอ confirm ด้วยว่าก้อนที่เป็นอยู่ที่คอของพราวเนี่ย มันอาจจะเป็นชิ้นเนื้อนะ ถ้าภายใน1อาทิตย์มันไม่ยุบลง โอ้โห ทำให้พราวยิ่งจิตตกเข้าไปใหญ่เลย แล้วก็ที่สำคัญพราวไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย จนกระทั่งพราวกลับมาที่บ้าน พราวโทรหาโค้ชตุ๊กตา พราวโทรหาโค้ชโจ้นะคะ แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ในขณะที่คุยกันเนี่ย โค้ชโจ้ก็ได้สัญญาณจากอัจฉริยภาพของจักรวาลหรือว่าพระเจ้าว่าให้จูนให้กับพราวนะคะ แล้วโค้ชโจ้ก็ทำการจูนให้วันนั้น เชื่อไหมคะว่า จิตที่พราวฝึกมา 6-7 ปีเนี่ยในเรื่องของการจูน ใช้เวลาในการจูนเพียง 1 หรือ 2 นาทีเนี่ยความเชื่อที่มันสั่นคลอนหรือไม่เสถียรเนี่ยภายใน 1 หรือ 2 นาทีเนี่ยจิตพราวพลิกแบบทันทีเลยว่าฉันสุขภาพแข็งแรงถึงแม้ว่าสิ่งที่มันปรากฏอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันจะยังไม่หายก้อนเนื้อที่คอมันยังไม่หายนะแต่ความเชื่อจิตที่เชื่อว่าฉันหายแล้วเนี่ยมันเชื่อแบบ 1,000,000% แบบไม่ลังเลสงสัยเลยเราเชื่อไหมคะว่าหลังจากที่จิตพราวพลิกภายใน 1 หรือ 2 นาทีเราเชื่อแบบ 1,000,000% ว่าฉันหายฉันสุขภาพแข็งแรงแล้ว 1 อาทิตย์เท่านั้นเนี่ยก้อนเนื้อก้อนนั้นค่อยๆยุบลงแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยหายเป็นปกติแล้วเป็นแบบ Amazing มากๆแล้วก็อัศจรรย์มากๆนะคะความรู้สึกนี้เกิดขึ้นจากการจูนจิตกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมพราวไม่จูนเองทั้งๆที่พราวก็สามารถจูนได้ต้องบอกว่าบางครั้งจิตตกบางครั้ง ความวิตกกังวล ถ้าเราจูนด้วยความวิตกกังวลหรือเราจูนด้วยความกลัวกำลังของจิตที่ไม่มากพอ ภายใต้ความวิตกกังวลหรือความกลัวแน่ละเวลาที่เราจูนเนี่ยพลังงานไม่เสถียรแน่นอน พลังงานที่เราได้รับเนี่ยไม่เต็มร้อยแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยการจูนผ่านคนที่มีพลังงานเสถียรมากกว่าเราตอนนั้น การจูนผ่านคนที่ เป็นสื่อกลาง ได้บริสุทธิ์มากกว่าเราตอนนั้นเนี่ยย่อมดีกว่าแน่นอน เพราะพราวพยายามจูนเองประมาณ 1 อาทิตย์ ผลที่ได้คือมันติดติดดับดับมันไม่เสถียรมันไม่เชื่อแบบ 100% แต่พอจูนผ่านคนที่ พลังงานเสถียรกว่าเราณขณะนั้น พอจูนผ่านคนที่พลังงานบริสุทธิ์กว่าเราตอนนั้นเนี่ย การเชื่อมต่อพลังงานกับอัจฉริยภาพของจักรวาลหรือว่าพระเจ้าเนี่ยเสถียรดีกว่าเราแน่นอน ดีกว่าพราวแน่นอนในตอนนั้น เพราะพราวอยู่ภายใต้ความวิตกกังวล แล้วก็อยู่ภายใต้ความกลัวตอนนั้นนะคะ หลังจากผ่านการจูนกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลหรือพระเจ้าผ่านโค้ชโจ้ในครั้งนั้นนะคะพราวหายภายใน1อาทิตย์ และความเชื่อพราวเปลี่ยนทันทีเลยนะคะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก เชื่อไหมคะว่าหลังจากจิตที่พลิกวันนั้น ความเชื่อที่เปลี่ยนไปภายใน1หรือ2นาทีจากการจูนจิตกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลหรือว่าพระเจ้า จิตพราวเปลี่ยนทันที ไม่ได้เปลี่ยนแค่เรื่องสุขภาพเรื่องเดียวนะคะ เปลี่ยนในเรื่องความเชื่ออื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวย ถึงแม้สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้ามันจะเป็นอะไรก็ช่าง แต่ความเชื่อของเราเนี่ยมันก้าวข้ามผ่านไปอีก1 step นะคะ อย่างตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของพราวคือ พราวยังไม่หาย พราวยังเป็นก้อนเนื้อที่คออยู่ แต่ความเชื่อของพราวเนี่ยมันเชื่อไปแล้วว่าเราหายนะคะ ความเชื่อที่เราเชื่อแบบไม่ลังเลสงสัยนะคะ1อาทิตย์ทำให้พราวหายทันที และความเชื่อในเรื่องอื่นๆของพราวเปลี่ยนไปด้วย ไม่ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันจะเป็นอะไรก็ช่าง แต่ความเชื่อของพราวจะก้าวข้ามไปอีก1 step เสมอ เกิดจากการจูนจิตเมื่อครั้งนั้นที่โค้ชโจ้จูนให้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพราวอยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราจะเป็นอะไรก็ช่าง ไม่ว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของเราจะเป็นแบบไหนก็ช่าง ขอให้เราเชื่อในสิ่งที่เราต้องการ ขอให้เราเชื่อในสิ่งที่เราปรารถนา และลงมือทำด้วยความเชื่อและความสุข ที่สำคัญสม่ำเสมอในการลงมือทำ และทุกคนสามารถกำหนดโชคชะตาชีวิตของตัวเองได้